ไปดูแนวทางเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหมอกควันกันบ้างนะคะ ล่าสุดนะคะทางกองทัพไทยก็ได้มีการจับมือร่วมไม้ร่วมมือกันกับทางกองทัพสิงคโปร์ค่ะ เริ่มปฏิบัติการใช้อากาศยานแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือ โดยทางกองทัพสิงคโปร์นะคะก็ได้มีการส่งเครื่องบินชีนุกจำนวน2ลำด้วยกัน พร้อมกับนักบินและก็ทหารนะคะ ปฏิบัติการดับไฟป่าในครั้งนี้ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ทันทีที่นักบินจากกองทัพสิงคโปร์พร้อมด้วยเครื่องบินซีนุก2ลำมาประจำการที่กองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่รวมกับนักบินจากกองทัพบกไทยพร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์แบบ MI-17 2 ลำเริ่มปฏิบัติการทิ้งน้ำดับไฟป่าซึ่งถือเป็นเที่ยวบินแรกของการใช้อากาศยานแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันโดยบินสำรวจเหนือบริเวณป่าพื้นที่รอยต่ออำเภอจอมทองและอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่การปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นการประสานงานร่วมกันระหว่างกองทัพบกของไทยและทางกองทัพสิงคโปร์เพื่อให้ความช่วยเหลือในการปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งประเทศสิงคโปร์ส่งเครื่องบินแบบซีนุก2ลำพร้อมนักบินและทหารมาประจำการที่กองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่เป็นเวลา1เดือนในภารกิจช่วยดับไฟป่าและแก้ไขปัญหาหมอกควันของ 9 จังหวัดภาคเหนือพลตรีสรายุทธรังสีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีรู้สึกเป็นห่วงสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือที่เกิดขึ้นในขณะนี้เพราะส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนจึงมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยเร็วที่สุดกองทัพบกจึงมอบหมายให้กองทัพภาคที่ 3 จัดตั้งศูนย์ประสานงานในการที่จะลดมลพิษของหมอกควันไฟป่าขึ้นโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆเช่นกองทัพอากาศกองทัพสิงคโปร์รวมถึงหน่วยพลเรือนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยไฟป่าและฝนหลวง โดยการออกปฏิบัติการดับไฟป่านั้นในช่วงเช้าของแต่ละวันเจ้าหน้าที่จะออกบินลาดตระเวนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงเพื่อสำรวจพื้นที่ป่าและพื้นที่ที่ประสบปัญหาหมอกควันจากนั้นจะกลับมาประเมินสถานการณ์และวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกันสำหรับภารกิจแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันนั้นแบ่งภารกิจเป็น 4 กลุ่มคือ 1. การทำฝนหลวงจะใช้เครื่องบินกาซ่า 2. การทิ้งน้ำดับไฟป่าจะใช้เครื่องบิน MI-17 และชีนุก 3. การฉีดพ่นและโปรยละอองน้ำจะใช้เครื่องบิน C-130 และ BT-67 และ 4. การสำรวจทางอากาศเพื่อกำหนดพื้นที่เป้าหมายในหน่วยภาคพื้นจะใช้เครื่องบิน U-17 และฮท-1 โดยอากาศยานที่ใช้นอกจากเป็นเครื่องบินชีนุกจากกองทัพสิงคโปร์แล้วที่เหลือจะเป็นเฮลิคอปเตอร์จากกองทัพบกกองทัพอากาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเครื่องบินชีนุกนั้นสามารถบรรทุกน้ำได้มากถึง 5,000 ลิตรโดยบรรจุไปในวัตถุคล้ายๆกับตะกร้าแล้วนำไปโปรยยังบริเวณที่เกิดไฟป่าบินไปดับได้ทันทีในจุดที่เกิดไฟป่า สำหรับเครื่องบินฝนหลวงนั้นยังคงปฏิบัติการอยู่ แต่เนื่องจากความชื้นสัมผัสในอากาศอาจจะน้อย จึงทำให้ยังไม่เกิดฝน แต่ทำให้เรื่องฝุ่นละอองในอากาศลดลงไปได้บางส่วน ซึ่งจะมีการปรับแผนการทำฝนหลวงในแต่ละวันเช่นกัน โดยจะเน้นช่วยเหลือพื้นที่ที่วิกฤตหมอกควันก่อน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน